และตอนนี้นะคะมีข่าวดีสำหรับใครที่มีธุรกิจนะคะหรือว่าต้องเดินทางติดต่ออะไรกับทั้งฝั่งฮ่องกงหรือจีนมาฝากกันด้วยค่ะ
ครับ
คุณสุภชัยเจียรวนนท์กรรมการผู้จัดการและประธานคณะผู้บริหาร บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน แถลงข่าวต้อนรับปี 2015 ด้วย 2 นวัตกรรมล่าสุดนะคะสุดล้ำจากกลุ่ม True ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ให้บริการสื่อสารครบวงจรรายเดียวในไทย ซึ่งสานต่อความร่วมมือกับพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ China Mobile ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่รายใหญ่ที่สุดของโลก ร่วมพัฒนา 2 นวัตกรรมล่าสุดก็คือ บริการเบอร์ไทย แดนมังกร ครั้งแรกของการบริการโทรข้ามแดน ที่สะดวกและคุ้มค่าสุดๆ กับเทคโนโลยีซิมเดียวหลายเบอร์ ใช้ได้ทั้งเบอร์เดิมและเพิ่มเบอร์ท้องถิ่นสำหรับติดต่อทั้งในไทย จีน ฮ่องกง ด้วยอัตราค่าโทรพิเศษ อีกทั้งเปิดตัว mobile device รุ่นใหม่ True Smart 4G 5.5 นะคะ Enterprise ค่ะ สมาร์ทโฟนที่พัฒนาขึ้นโดยเทคโนโลยีล้ำสมัยใช้งานได้แบบ multi-band ในกว่า 101 ประเทศทั่วโลก รองรับเครือข่าย 4G อย่างเต็มประสิทธิภาพในราคาสุดคุ้ม
ขออนุญาตกล้องนี้ค่ะ
เป็นอีกหนึ่ง หลังจากที่ทางกลุ่ม True นะครับได้ เซ็นสัญญาเป็น strategic partner กับ China Mobile เนี่ยซึ่งเป็น operator ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ มี subscriber กว่า 800 ล้านคน แล้วก็เป็น network 4G ที่ใหญ่ที่สุดในโลกณตอนนี้เนี่ยนะครับ ตั้งแต่เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มี การร่วมมือกัน คุยกันมาตลอดนะครับ ช่วงตั้งแต่เดือนกันยาเป็นต้นมา International ก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ทางกลุ่ม Device ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นความร่วมมือกันนะครับ ก็จึงเป็นที่มาของบริการ เบอร์ไทยแดนมังกรที่เรา launch กันในวันนี้นะครับ สิ่งที่เราเห็นพ้องต้องกันว่ามันเป็นความต้องการของตลาดนะครับ เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับ กลุ่มนักธุรกิจ แล้วก็คนที่มีความต้องการที่จะใช้เบอร์ local ของที่ฮ่องกงและเมืองจีนนะครับ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ข้อดีของบริการเนี่ยก็คือว่าคนที่ใช้บริการนี้สามารถมีเบอร์ประจำนะครับ เหมือนกับท่านมีบ้านอยู่ที่ฮ่องกงหรือเมืองจีน นะฮะท่านก็จะมีเบอร์ประจำของท่าน ซึ่งเบอร์ประจำของท่านเนี่ยสามารถใช้ในนามบัตร หรือจะบอกเพื่อนฝูงโดยที่ไม่ต้องทุกไปทุกครั้งต้องเปลี่ยนเบอร์ทุกครั้งนะครับ ฉะนั้นข้อดีอันแรกเลยก็คือมันสร้างความมั่นใจนะครับ โดยเฉพาะผู้ประกอบการไทยที่ต้องทำธุรกิจกับทางฮ่องกงกับจีนเนี่ย คู่ค้าแล้วก็ลูกค้าของท่านเนี่ยสามารถโทรหาท่านได้ทางเบอร์ฮ่องกงหรือเบอร์จีนนะครับ ซึ่งคนโทรก็เสียค่า local นะครับ ในขณะเดียวกัน ผู้ที่ใช้บริการเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนซิมนะฮะ เบอร์ไทยก็ยังอยู่ เพราะฉะนั้นท่านก็ไม่พลาดการติดต่อจากเบอร์ไทยของท่านด้วยเช่นกัน
นวัตกรรมอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ handset นะครับจากการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็นำมาสู่การร่วมมือกันในเรื่องของการพัฒนาสมาร์ทโฟนขึ้นมานะครับซึ่งสมาร์ทโฟนของจุดเด่นของเครื่องนี้ของ True Smart 4G Enterprise เนี่ยเราต้องการที่จะตอบโจทย์นักธุรกิจ แล้วก็คนไทยที่ต้องการที่จะท่องเที่ยว ไม่ใช่เฉพาะไทยจีนฮ่องกงนะครับแต่ยังไปที่ทั่วโลกนะครับได้สัมผัสประสบการณ์ 4G 3G ทั่วโลกนะครับเครื่อง True Smart 4G Enterprise เนี่ยก็เป็นเครื่องที่รวมเทคโนโลยีการรับสัญญาณนะครับคลื่นความถี่ของทุกโอเปอเรเตอร์ทั่วโลกนะครับที่เป็นระบบ 4G 3G นะครับเพราะฉะนั้นการที่มีมือถือเครื่องเดียวแล้วสามารถไปได้ทั่วโลก โดยไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องนะครับ เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นความต้องการของนักธุรกิจ แล้วก็ไม่พลาดการติดต่อ แล้วก็สามารถมีประสบการณ์ความเร็ว 4G ไม่ว่าในเรื่องของการทำงาน Entertainment ต่างๆ ก็อยู่บนเครื่องเครื่องเดียว
ความร่วมมือแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ข้ามคืนนะครับ มันเป็นความร่วมมือที่ต้อง work ด้วยกันใกล้ชิดจริง ๆ เทคโนโลยีการที่จะสร้างบริการนี้ขึ้นมาเนี่ยมันต้องอาศัยความร่วมมือที่ใกล้ชิดมากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของกลุ่มบริษัท True และเชื่อว่า น่าจะเป็นอาวุธที่ทำให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยสามารถที่จะบุกตลาดจีนและฮ่องกงได้ดีขึ้นนะครับ ผมก็ฝาก Product นี้ไว้กับตลาดเมืองไทยด้วยครับ
เยี่ยมเลยนะครับ ความร่วมมือระหว่างกลุ่ม True กับ China Mobile ในครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นการยืนยันความตั้งใจของกลุ่ม True ที่จะร่วมพัฒนาธุรกิจบริการเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับ เป็นเกตเวย์ก้าวสู่ AEC และภูมิภาคใกล้เคียงครับ โดยวางแผนที่จะขยายให้บริการไปยังประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเพิ่มเติมครับ ซึ่งทาง True เองก็เชื่อมั่นอย่างสูงฮะในศักยภาพทางธุรกิจของ China Mobile ในการสนับสนุนให้เราสามารถแข่งขันในตลาดเหล่านั้นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ
ทำให้เราเนี่ยนอนไม่หลับนะฮะ ก็มี
เรียกว่าสะดวกสบายจริง ๆ เลยนะคะ
ถูกต้อง